บาบุนอินศ็อลลาฟีซาบินมุศ็อลลบินเอาตะซาวีร เสื้อผ้าที่มันจะมีลายไม้กางเขน หรือภาพต่างๆที่มันบาปภาพภาพที่มีชีวิตอย่างภาพคนภาพสัตว์อะไรแบบนี้ ฮัลตัฟซุดุศอลาตุฮุ การละหมาดของเขานี่จะใช้ได้ไหม อิหม่ามบุคอรีเราเคยบอกแล้วถ้าอิหม่ามบุคอรีตั้งหัวข้อเนี่ยเป็นคำถามแสดงว่าเรื่องนี้มันมีคีลาฟมันมีความขัดแย้งระหว่างอุลามะ อิหม่ามบุคอรีก็เลยตั้งเป็นหัวข้อถ้าสวมเสื้อผ้าที่มันมีที่มันมีลายไม้กางเขน อะ หรือมันมีตอซอวีรมันมีภาพภาพคนภาพสัตว์ที่มีชีวิตแบบเนี้ย ทำให้การละหมาดเนี่ย เสียหายตัฟซูดุตัฟซูดุคำว่าตัฟซูดุแปลว่าเสียหายไหม วะมายุนฮาอันซาลิกและข้อห้ามต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเอาเอาหะดีษมาอ่านหะดีษนะ หะดีษที่ตาม ตาม หมายเลขนะครับสามร้อยหกสิบเจ็ด เราเรียนหะดีษไปแล้วในซอฮีฮ์บุคอรีสามร้อยหกสิบเจ็ดบทแล้วนะครับ ฮัดดะษนะอบูมะมัรอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร อับดุลลอฮ์อิบนุอัมรขอโทษอบูมะมัรอับดุลลอฮ์อิบนุอิบนุอัมรกาล حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك كان قرام لعائشة ท่านนบี มีในบ้านของท่านนบี อาอิชะเนี่ยภรรยาของท่านนบี กานะคำว่ากิรามุนข้างบนสีเขียวนะ กานะกิรามุนแปลว่า มันเหมือนเป็นผ้าม่าน ผ้าม่าน อานัสอิบนุมาลิกเป็นเป็นคนที่รับใช้ท่านนบีในบ้านนะเขาบอกว่าในบ้านของท่านนบีเนี่ยเคยมีในบ้านของท่านอาอิชะเนี่ยมีผ้าม่านสตรัตอ่าลงข้างล่างสตรัต บิฮิจานิบบัยติฮาได้ปิด ได้ปิดมันเหมือนเป็นตู้ที่อยู่ในผนังนะ อ่ะ ในรายงานอื่นเนี่ยอธิบายเรื่องเนี้ย ท่านหญิงอาอิชะนี่เอาผ้าม่านนี่มาปิด มันเหมือนเป็นช่องว่างที่เขาใช้ทำเป็นตู้สตัรตุซีฮวะตันลีบิกรามินอันนี้ในหะดีษอีกสำนวนหนึ่ง ซีฮวะนี่มันก็เป็นช่องในเขาจะทำผนังเนี่ยเจาะไปข้างในเนี่ยเหมือนเป็นของเป็นตู้วางของอะไรแบบนี้ แล้วก็เอาม่านเนี่ยมาปิด จานิบะข้างหนึ่งไบติฮะในบ้านของนาง ฟะกาลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็เลยบอกว่าอามีตีอามีตีโออาอิชะอามีตีเอาเอาออกซะเอาผ้าม่านนี้ออกซะ กิรามะกีกิรามะกีผ้าม่านของเธอนี่เอาออกซะ ฟะอินนะฮู อามีตีอันนากิรามะกีฮาซาฟะอินนะฮูลาตะซาลุตะซาวีรุฮูเพราะ ภาพที่มันอยู่ในผ้าม่านเนี่ยตะซาวีรูฮูเนี่ยคำว่าตะซาวีรูฮูเนี่ยภาพที่อยู่ในม่านเนี่ยตาริดุฟีศอลาตี ฉันตอนละหมาดนี่นะท่าไหนในละหมาดนี่ไอ้ภาพนี่มันก็จะกระโดดขึ้นมา ฟีศอลาตีในการละหมาดของฉัน มันก็กระโดดมาในการละหมาดของฉัน นะครับอ่ะเรามา มาเรียนรู้หะดีษนี้นี่นะครับ บาบุนอินซัลลาฟีซาบินมุซัลลับ ถ้าละหมาดในเสื้อ เสื้อผ้ามุซัลลับแปลว่ามีลายเป็นไม้กางเขน เอาตะซอวีรเป็นภาพภาพตรงนี้เนี่ย หมายถึงว่าภาพคนหรือสัตว์ทำไมเพราะในหะดีษอื่นๆเนี่ยอธิบาย ว่าภาพนี้มันจะเป็นภาพสัตว์ ฮัลตัฟซุดุศอลาตุฮุ การละหมาดศอลาของเขาเนี่ยตัฟซุดุตัฟซุดุแปลว่าเสียหายไหม วะมายุนฮาอันซาลิกและข้อห้ามที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ และท่านก็รายงานเข้าเข้าเรื่องเลยนะครับ حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك ท่านอานัสบอกว่า كان قرام ท่านหญิงไอชาเนี่ยมีผ้าม่าน ของท่านหญิงไอชาเนี่ยสตรัตได้ปกปิด จานิบบัยติฮาข้างหนึ่งในบ้านของนาง ฟะกาลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็เลยบอกกับท่านหญิงไอชานี่อามีตี อามีตี เอาออกซะเอาออก กิรามะกีผ้าม่านนี่เอาออกซะ ฮาซาผ้าม่านนี้ เอาออกซะฟะอินนะฮูลาตะซาลุเพราะมันยังคงยังคง ตะซาวีรุฮูภาพของมันน่ะภาพที่มันอยู่ในผ้าม่านเนี่ย คงอยู่ตาริดุฟีศอลาติ คงอยู่ในจินตนาการในมโนภาพตอนศอลาตีตอนฉันละหมาด ตอนฉันละหมาดถึงแม้ว่าจะหลับตาถึงแม้ว่าจะสุญูดเนี่ยตาริดุไอ้ผ้านี่มันก็จะเข้ามา เข้ามาอยู่ในสมอง มันก็จะทำให้ไม่มีสมาธิ อุลามะได้บอกว่าอาจารย์นี้มันเป็นผ้าม่านมันไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้า แต่ถ้าไม่อิหม่ามบุคอรีทำไมตั้งหัวข้ออินซัลลาฟีซาบินถ้าละหมาดในเสื้อที่มันมีไม้กางเขน ที่มันมีไม้กางเขนและ ภาพ คืออิหม่ามบุคอรีได้รายงานหะดีษ ที่มันมีผลเหมือนสวมเสื้อผ้า แล้วเดี๋ยวจะมีหะดีษอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าที่มีไม้กางเขนชัดกว่านี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยเฉพาะในบาปเนี่ยในหัวข้อเนี้ย อิหม่ามบุคอรีได้หยิบยกหะดีษที่มันเกี่ยวกับผ้าม่าน เพราะนี่ขนาด ขนาดไม่ได้สวมเสื้อผ้านี่นะนบีบอกว่ามันมีโอกาสที่ตาเนี่ยมันจะ เผลอไปมองภาพแล้วก็ทำให้การละหมาด มันไม่มีสมาธิ แล้วภาษาอะไรแต่เสื้อผ้าของเราเองเนี่ย มันจะมีภาพแบบนี้ล่ะมันก็จะยิ่งมีปัญหา แต่คำถามว่า ถ้าเสื้อผ้าที่มันมีลายแบบนี้เนี่ยการละหมาดนี่มันซ้อไหมทัศนะของอุลามะนี่สรุปนะทัศนะของอุลามะส่วนมากบอกว่าซอซอละหมาดซอ เพราะอุลามะส่วนมากบอกว่า เสื้อผ้าที่มันมีไม้กางเขนหรือมีภาพสัตว์หรืออะไรนี่นะสวมอ่ะมันมักโร มันมักโรมันไม่บาป แต่มีอุลามะที่บอกว่าแล้วแต่ที่อุลามะบอกว่าบาปละมีทัศนะมีหรืออันนี้สำหรับเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะ เสื้อผ้าผู้ใหญ่ที่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็มีภาพสัตว์นู่นฮะหรือคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าเลือกตั้งที่มีภาพคนเอนักเลือกนักการเมืองอะไรแบบเนี้ยเอแบบเนี้ย ถ้าขืนแล้วก็ใส่ล่ะทัศนะอุลามะส่วนมากบอกว่า บอกว่ามักรูนะการละหมาดใช้ได้ เอาแล้วก็ทัศนะที่บอกว่าไอ้เสื้อผ้านี่มันบาปใส่ไม่ได้ เขาบอกว่าการละหมาดก็ซ้อเหมือนกันนะแต่ถือว่าทำบาปในละหมาด เหมือนคนผู้ชายที่สวม สวมแหวนทองคำในละหมาด สวมแหวนทองคำในละหมาด หรือผ้าไหมซึ่งมันจะมีมันจะมีหัวข้อหลังจากนี้แต่ไม่ทันแล้ววันนี้ ถ้าสวมเสื้อผ้า ที่เป็นผ้าไหมสำหรับผู้ชายในละหมาด ทัศนะอุลามะส่วนมากว่าบาป แต่ละหมาดนี่มันซอแต่ถือว่าทำบาปในละหมาด ถือว่าทำบาปในละหมาดแต่ละหมาดนี่มันซอ นะครับ ฉะนั้น สมควรอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่า มีเสื้อผ้ามีผ้าม่านอะไรในบ้านนี่นะครับ เราพยายาม บ้านผู้ศรัทธานี่นะครับ พยายามเพราะอะไรอ่ะ เพราะเราเนี่ยใช้ชีวิตในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธานะ ทำอะไรเนี่ยให้เลี่ยง ถ้าเราอยากจะมีผ้าม่านในบ้าน ให้มีลายที่ไม่มีภาพสัตว์ไม่มีภาพคน จะสวมเสื้อผ้าเนี่ย ให้มีภาพลายที่ไม่มีภาพสัตว์ไม่มีภาพคน และไม่มีไม้กางเขน ไม่มีไม้กางเขนเพราะหรือสัญลักษณ์อื่นๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อที่มันไม่ ไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนาพยายามหลีกเลี่ยง ทั้งในเสื้อผ้าของเรา ทั้งในผ้าต่างๆแม้ว่าจะเป็นผ้าโซฟา นะผ้าปูโต๊ะผ้า ม่านอะไรต่างๆนี่นะครับหรือเสื้อผ้าที่เราสวมเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้ มีเรื่องเดียวนะครับสุดท้ายนี่นะที่จะทิ้งท้ายนะครับจะได้ปิด ประเด็นนี้ว่า อะไรที่มันเป็นลายเหล่านี้ เป็นลายไม้กางเขน แม้ว่าจะเป็นผ้าม่าน ไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าม่าน ลายเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นไม้กางเขนหรือจะเป็นภาพสัตว์ ถ้าหากว่า มันถูกใช้ในสภาพที่ ที่หยามหยามนี่หมายถึงว่าไม่ถูกยกย่อง ถ้าเป็นผ้าม่านเนี่ยมันมันถูก มันถูกขึง ถูกขึงอย่างสง่างาม แต่ถ้าหากว่าเป็นพรมล่ะ ถ้าเรามีพรมแล้วก็มีภาพสัตว์ มีภาพมังกร พรมนี่เป็นภาพมังกรเป็นภาพสิงโตเป็นภาพเสือดาว หรือเป็นภาพไก่หรือเป็นภาพนกนู่นนกนี่แล้วก็เป็นหรือจะเป็นพวกกระเบื้อง กระเบื้องพื้น ถ้าเป็นกระเบื้องผนังนี่ไม่ได้ เป็นกระเบื้องหนังผนังแล้วก็มีภาพสัตว์มีไม้กางเขนเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกระเบื้องพื้นแล้วก็เราเดินเหยียบนี่ได้ ถ้าเป็นผ้าปูที่นอนแล้วก็นอนทับ ได้ หมอนจะเป็นหมอนหัวหรือเป็นหมอนกอดหมอนเท้าหมอนแขนหมอนหนุนหลังอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ ไม่ได้เทิดเกียรติไม่ได้ยกย่อง มา ศาสนาก็บอกว่าได้ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากว่าเป็นผ้าม่าน ฮะถูกตั้งไว้ถูกแขวนไว้อย่างนั้นนะอันนั้นน่ะ มันดูดูเหมือนว่าเรายกย่องภาพเหล่านี้เกรงว่าหัวใจของเราเนี่ย มันจะเขวไป ฮะยกย่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วก็มันจะเป็นเรื่องความเชื่อที่มันไม่งดงามศาสนาก็เลยปกปิดตรงนี้ว่าห้ามท่านนบีก็เลยห้าม ท่านหญิงอาอิชะนี่เอามาเป็นผ้าม่าน หะดีษอื่นนะครับ ท่านนบีพอเห็นผ้าม่านที่มีภาพสัตว์นี่นบีไม่เข้าบ้านเลยท่านหญิงอาอิชะโอ้โหฉันเตาบัดตัวฉันทำอะไรนบีบอกว่าผ้าม่านนี่มันมีภาพ มันมีภาพมีสัตว์ ท่านหญิงอาอิชะนี่ก็เลยดึงภาพนี้ลงมาแล้วก็ทำเป็นหมอน ทำเป็นหมอน เห็นไหมแสดงว่า ถ้าหากว่า เสื้อผ้าอะไรนี่เนี่ย เสื้อผ้าเนี่ย เป็นภาพที่มีสัตว์มีอะไรเนี่ยนี่ผู้ชายไม่ได้นะแต่เด็กๆเนี่ยใส่ได้นะเพราะเด็กๆเนี่ยมีข้ออนุโลมว่าเขาสามารถเล่นของเล่นเนี่ยที่เป็นรูปปั้นยังได้เลย และถ้าเราให้เขาใส่เสื้อผ้าที่มีภาพการ์ตูนที่เด็กชอบอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นข้ออนุโลมสำหรับเด็ก แต่สำหรับผู้ใหญ่นี่นะไม่อนุญาตให้สวมเสื้อผ้าที่มันมีภาพสัตว์หรือภาพคนสิ่งที่มีชีวิตอย่างนั้นน่ะแต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่นป่าน้ำตกพืชผลอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้ข้อสรุปนะครับพี่น้องจะได้เข้าใจ สิ่งที่เราควรทำไม่ควรทำสิ่งที่เราทำได้ไม่ทำได้โดยเฉพาะ เรื่องในละหมาดโดยเฉพาะถ้าว่าเราไปละหมาดที่มัสยิดนะครับก็คำนึงด้วยว่าเราไปละหมาดนี่ก็มีคนละหมาดข้างๆเราเรากำลังละหมาดอาจจะมีสมาธิของเราแต่มีคนนั่งละหมาดชอบมองคนนู้นมองคนนี้เนี่ยก็เขาเสียสมาธิ ควรไปละหมาดหรือในบ้านหรือที่ มัสยิดนี่นะครับ ให้สวมเสื้อผ้าที่มันเรียบๆนะครับแม้ว่าจะเป็นสโรงเป็นเสื้อเป็นโต๊ะเป็นอะไรอะนะ เดี๋ยวนี้นี่มันก็มีแฟชั่นเยอะแยะนะครับ โต๊ะนี่นะครับ โต๊ะของผู้ศรัทธาผู้ชาย โต๊ะที่มันเรียบๆเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มี ก็มีแวบๆเอ๊ะ แขนนี่ก็ต้องเป็นสีนึงไอ้นี่คอก็ต้องเป็นอีกอย่างนึงอะไรก็ต้องนู้นก็ต้องเป็นอย่าง มันเยอะแยะไปหมดนะครับเราพยายามละหมาดให้มีความสมถะนิดนึงเราจะได้พยายามสำรวม แล้วก็รักษาสมาธิทั้งของเราแล้วก็ของคนอื่นนะครับวันนี้ว่าเรามีเวลาเพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์อาทิตย์หน้าในเวลาเดียวกัน ตอนนี้นะครับก็มาพบกันอีกทีนึงอินชาอัลลอฮ์นะครับในการอธิบายอัลกุรอานและหะดีษผมมีเวลากับพี่น้อง วะบิลละเพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์